ให้ หน่อยพระเอกน้องบอย ขอ กำลังใจ
กราบคุณแม่ ใจดี คืนนี้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
มาเป็นแรงใจ อย่าเจ็บและอย่าได้จน ให้ ทุกคน นั้นพ้นป่วยไข้ ช่วยปรบมือ ให้ผมสักคน
ช่วยปรบมือ น้องบอยสักคน
อย่าเจ็บอย่าจน ให้พ้นโอยภัย
แฟนจ๋า ปรบมือให้หน่อยพระเอกน้องบอยขอเป็นแรงใจ แฟนจ๋า ปรบมือให้หน่อยพระเอกบอย ขอเป็นแรงใจ
ขอบคุณที่ค่าเวลาให้ลูกซิปไม่ขึ้น น้องนุก นะเรือน เล็กๆที่กลางสลัม แม้กลิ่นน้ำคำ คลาคลุ้ง ร่างกายเป็นเหยื่อง ของยุง ขาด เงินซื้อมุง หลังใหม่ ลำบากไม่บ่น ทน ลำบากถาม นักว่ายาก จนแย่ สงสารมากก็คือแม่ สังขาร ท่านแย่ ไปกันใหญ่ เห็นมีแต่แม่ แกเลี้ยงมา อยากรู้ พ่อข้า เป็นใคร
แม่ดอกบัวแ
ชีวิตคนเรา
แดง อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแม่แหวกจอกไปหาแม่ดอกโบแดง ไม่เดินสักทีหิ้วหิ้ว
เดี๋ยวก่อนคนไหนขอ
นู่นน่ะพี่หวีเป๋น่ะ
ขอได้แต่ก็ไม่ให้หรอก
ทำไม
ทำไม
เพราะว่าแกมีตังค์เท่านั้นกลัวไม่มีค่ารถกลับบ้าน
ก็ดูความประพฤติเราอยู่เดี๋ยวถ้าเล่นดีก็ให้เรื่อยๆคืนสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อย
ครับ
ปกติเขาได้แต่ละวันออนไลน์กันเองสองคนไม่เห็นมีออน
มึงรอเงินชาวพนักกิจทีเดียว
มาละมาละมาละ
อ้าวจบ
จบ
จบ
คนละร้อยนี่จบให้ก่อนให้ก่อน
พึ่งน้อยมันลุมต่อยเอาแรงแร
โอ้โห
งเจ้าพึ่งมันแกงมาทำรังเป็นเจ้าบึง น้ำในคลองนั้นมันกระช่อน
บึ ง
กระช่อน
ทำไมนี่เล่นคลองจังเลย
กลายเป็นละลอกเสียงซาตึงซาตึง
จะได้ไหมวะ
ตึงซาตึงซา หิวอ่างมาแรงแรง
โอ้โหเอ็นเตอร์นี่
กูไม่เอาเลย
แล้วใครจะให้เงินว่ากัน
กูไม่เอ้ยถ้าได้เป็นเมียนี่คือที่ไม่เลี้ยวง่ายดอกกู
มองมาไปนะพี่เด้อ
จะหลอกล่อไหลลิเกไม่ใช่ลิงเด้อ
นี่ถ้านอนก็กูที่ไม่คุมเอากูเมื่อคืนเลย
ทำไม
มึงมาดูให้รางวัลจึงลง จึกจักจึกจัก
คนโคราชเนี่ยคนสนุก
คนสนุก
นี่พวกของเรา
ใช่กูก็เริ่มมีอารมณ์ว่าแกแล้วเนี่ย
บางคน บางแม่ดูลิเกยิ้มบ้างอะไรบ้างก็ได้นะ
ครับผม
เราลิเกบ้านนอก
ยิ้มแม่แกยิ้มตลอด
แบบอยากหัวเราะอะไรก็หัวเราะเต็มที่
ครับ
อยากชอบก็ปรบมือ
ใช่
ให้รางวัล
นั่นเอง
อย่างนี้มันจะได้แบบเป็นความเป็นกันเองกันเอง
แต่ถ้าแม่อยากยิ้มอยากหัวเราะมากกว่านี้เดี๋ยวไปหาฉันข้างหลัง
มีอะไร
ฉันเอามา2 ขีด
ไอ้บ้าเนี่ยถ้าอยากให้แม่หัวเราะทั้งคืนมึงชวนแม่ดูดกัญชาเลย หัวเราะอย่างเดียวล่ะ
เนี่ย กูสาไม่พูดมึงพูดทำไมล่ะ
เนี่ย ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ผมราเมศ
ผมลามก
ชื่อแกไม่น่าคบเลย
ชื่อกูจังไรชิบหายเลยเนี่ย
ไอ้ยอดล้างมกเนี่ยเขาหลอกล่อมึงบ่อย
ลาม่าลามก
นะ
ทุกวันนี้ฉันเป็นห่วงแม่แล้วเกิน
เฮ้ยแต่ว่าพูดถึงเรื่องแม่แม่มึงน่ะไม่ชอบขี่หน้ากูสองคนหรอก
นั่นเด็ก
หาว่ากูชอบชิงวิ่งเรามึงชวนกูเลิกกูก็เลิกแล้ว
อดีตมันก็คืออดีตมึงพยายามบอกแม่มึงนะ
ว่าพวกกูน่ะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างพรุ่งนี้ไปขับปล้นร้านทองไหมล่ะ
นะ ก็พูดแล้วบอกแล้วเตือนอยู่หยกแม่ฉันไม่ชอบให้ฉกชิงวิ่งราวฉันก็รู้ว่าอดีตของพวกแกทั้งสองคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพ
กูน่ะติดคุกเคสแล้วติด10 ปี
ติด10 ปี
ข้อหาขโมยข้าวโพดเขาสองฝัก แม่กูหิวข้าวโพดขัว เลยขโมยข้าวโพดเขาไปแม่งโดนจับติดตั้ง10
แล้วไง
ปีนู่นกู
โอ้ย
เองแค่ขโมยข้าวโพดติดตั้ง10 ปี
กูน่ะข่มขืนแม่เฒ่าในตำบลกระท่อ หนาติดแค่2 วัน
อ้าวเขาปล่อยเลย
พอปล่อยเลยตำรวจว่าคนครอบครัวเดียวไก่เกลี่ยกันได้วะ
นี่รามก รามา
ไอ้นั่นน่ะชื่อลามกมากกว่า
แม่บอกแม่สอนเป็นเพราะเป็นห่วง
เออ
อยากให้เรามีอาชีพที่สุจริต
เออ
และหากินโดยสุจริต 100% และฉันก็รู้ดีว่าแกสองคนน่ะอาชีพเราเป็นมิตรมาก่อน
มิตรที่ดี
มิจฉาชีพ
นี่
ใช่เนี่ย
กูเลิกแล้ว
แต่ฉันก็พยายามบอกแม่ว่าทุกวันนี้แกสองคนนั้นเลิกแล้ว
เลิกหมดแล้วทุกอย่าง
และเป็นคนดี
เออ
พิสูจน์ฉันเห็นแล้วฉันก็พยายามบอกแม่อยู่ตลอดเวลาแต่ทุกวันนี้ฉันกลุ้มใจจังเลย
ภูมิใจเรื่องอะไรเพื่อน
เพราะตั้งแต่เล็กจนโต พยายามถามความจริงจากแม่ อยากรู้ว่าพ่อเป็นใครอยู่ที่ไหนแม่ก็ไม่ยอมบอกเลยสักครั้งเดียว
ไม่บอกเลยนะนี่พ่อมึงอยู่ไหนแม่มึงไม่เคยเปิดปากให้รู้เลย
แต่ วันนี้ ฉันจะไปถามความจริงกับแม่ ว่าพ่อฉันเป็นใครอยู่ที่ไหน
เออ
ถ้าอย่างนั้นไปหาแม่มึงเถอะเผื่อแม่มึงจะบอกความจริงแต่กูไม่อยากให้แม่มึงบอกความจริงเลย
ทำไมถึงไม่อยากให้บอก
ทำไม
กลัวจะเสียเพื่อนนะสิ
อ้าว
มึงนี่ยังไงอ่ะ
ทำไมมึงคิดอะไรมึงเป็นผัวแม่มันไง
กูยอม ไป
เกิดเป็นคน ไม่พ้นเว
เออป้า
รกรรม ควรจด
เขียนขาดอีกแล้วนะ
ใจ จำมันสร้างความดี
ตัวไหนก็แจกไปหมด
ความกรุณา เมตตา พระนีทุกคนจะมีแต่ความสบาย ความจนช่วยความ รวยช่วย อย่ากลัวมันเลยมาเกิดแล้วเป็นกายจะสูงต่ำ จะดำจะขาว จะเด่นเป็นดาวก็ต้องพันควาย นิสัยมนุษย์ก็สุดจะนางพอถึงเดือนดับก็ไร้ความหมายจะไม่ลำบาก เพราะอยากสบาย พ่อสอนไว้ก่อนไกลบ้านมา อยากจะดัง จึงวัดทุ่มเทจึงมาเล่นลิเกด้วย เจตนาฝากชื่อบอยไว้ ด้วยใจศรัทธา ผมมา ขอใจ
เสียงปรบมือให้หัวหน้าผู้นำทีมงานครับขอบคุณอย่างสูงครับ ไปเพื่อนไป กว่าจะไปไหนมาไหนได้ครับผม
ไปที่จะลงไปหาผู้เป็นแม่ เจ้าราเมศรามารามุกเอ้าเฮ้สำหรับช่วงฉากนี้ ขอสับ น้ำตาลชลดา แล้วก็เป็นคุณพี่ วิไลลักษณ์สกุลเพชร
เวลานานนานจนป่านนี้ ฉันมาตี มีผัว กลัวลูกชาย ฉันจะชั่ว ไปทำตัว ต้อยต่ำ จึงตัดสินใจ ไกลผัวจร เพราะเราเป็นคนคันคิด กลัวลูกเพอ ผิด แม่จึงคิด ควรครำ ความหมายของแม่ ทั้งหมด ให้ลูกพ้นกฎแห่งกรรม เป็นเวลา20 ปี ตั้งแต่ฉันเองมาลาตีเนี่ยหนีจากพี่กาวินออกจากซ่องโจรมา โดยที่ปกปิดลูกไม่ให้ลูกเนี่ยรู้ พ่อของเขานี่เป็นโจร ฉันเองเนี่ย ไม่ค่อยจะสบายสักเท่าไหร่ ถึงลูกจะมาถามหาพ่อ ฉันก็เองพยายามที่จะไปบอกลูก ว่าพ่อของเขานี่เป็นคนโจร ถ้าหากลูก ฉันกลัวลูกนี่จะเดินตามรอยพ่อของเขา
แม่มึงอยู่ข้างในนู่นเหรอวะ
แม่จ๋า ราเมศมาแล้วจ้ะแม่
ราเมศ ราเมศลูกแม่ ลูกมาหาแม่มีอะไรเหรอลูก
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ อาการดีขึ้นหรือเปล่า เมื่อคืนแม่ไข้ขึ้นสูงมากเลย ราเมศก็นอนไม่หลับ เป็นห่วงแต่อาการของแม่
ไม่ต้องห่วงแม่หรอกลูกถึงแม่จะไม่สบายแต่ว่าแม่ก็ไม่เป็นอะไร แม่ห่วงแต่ลูกเท่านั้นแหละ
แม่ แม่ไม่ต้องห่วงราเมศหรอก ราเมศโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่แม่สิ ช่วงนี้สุขภาพแย่ลงทุกวัน
ราเมศ แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แต่ว่าตอนที่แม่ห่วงลูกก็คือ แม่ไม่อยากให้ลูกเนี่ย ไปคบกับเอลา มา ซึ่งมันไม่มีประวัติไม่ดีเลยนะลูก
แม่
แม่กลัวลูก จะเป็นตามรอยของมัน
อ้าว
แม่ขอร้องได้ไหมลูก
ตอนนี้นะพวกฉันเลิกมาแล้วแม่ แกจะมาคิดอะไรต้องพวกฉันอย่างนั้นเรา ไอ้ราเมศนะให้พวกฉันเลิกฉันเลิกมาแล้วตั้งนาน
ถึงเลิกได้ ฉันเองเนี่ยฉันก็กลัวลูกเนี่ยเดินตามรอยแกนะสิ
ฉันเลิกจริงๆแต่ไอ้ลามกน่ะมันไม่เลิก
เอาเถอะแม่
หาว่า กูเลิกตั้งนานแล้ว
แม่
แม่สบายใจเธอ ตั้งแต่ลามกกับรามาเนี่ยคบกับลูกทุกวันนี้ ก็มีพฤติกรรมไปในทางที่ดี
แต่แม่ไม่อยากให้ลูกเนี่ยเป็นโจรเดี๋ยวจะเดินตามรอยพ่อ
รับรางวัลเลย
แม่แกไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เรื่องลักเล็กขโมยน้อยหรือออกปล้นใครเนี่ยทุกวันนี้ฉันเลิกฉันล้างมือจนหมดแล้ว ไม่คิดที่จะปล้นใครกิน
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับขอบคุณพี่รัตดานะครับ
ฉันเนี่ยคิดแต่จะทำมาหากินสุจริต นี่ไอ้โม มึงอยากให้แม่มึงไว้ใจกูไหม มึงก็ยุให้แม่มึงเอาก็กูเถอะ
เอา
มึงเนี่ย
มึงนี่ไอ้
ไว้ใจไม่ได้เลย แม่
ลามกจริงๆ
ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า ราเมศไม่ทำอย่างนั้นแน่ แต่แม่จ๋า ราเมศมีความจริง อยากจะถามแม่สักอย่างได้หรือเปล่า
ถามอะไรล่ะลูก
ราเมศอยากจะรู้ ว่าพ่อแท้ๆของราเมศเป็นใครกันจ๊ะ
ราเมศ ลูกไม่ต้องถามหาหรอกนะลูกนะ พ่อของลูกไม่ได้ตายไปแล้วลูก
จริงนี่หรอแม่
ก็จริงนะสิ
เป็นไรตายแม่
เป็นอะไรตายแกจะรู้ว่าทำไมฮะ
แปลว่า
ก็รู้ว่าตายไปแล้ว
สายตาแกเหมือนไม่บอกความจริงนะฉันรู้อยู่
แม่ขอร้องนะลูกนะ อย่าไปมี วิ่งชิงเราหรือว่าไปขโมยเล็กขโมยน้อยเขา แม่กลัวลูกเนี่ยจะเป็นโจรเหมือนกับพ่อ
ฮะ อ้าว
ใครกันจ๊ะแม่
ทำไมพูดงี้ล่ะ
ไม่มีอะไรลูกแม่ไม่สบายสงสัยไข้จะขึ้นสูงนะลูก
ไปมหาราชนะแม่
ไม่มีอะไรนะลูกนะ
บอยรับรางวัลด้วย
บอย ว่า กูสะออน FC มึงแท้บอย
ขอบคุณลูกสาว
สงสัยเมียกับน้องบอยคนเดียวเนาะน้องไก่ก็น้องกบนี่สงสัยจะชวดหมก
เออ
มาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณครับ
อันนี้ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวโอ้ลูกสาวทำไมงามแต่พอ
ลูกสาว พ่อแม่ แม่ไปเรียกเขาพ่อนางเฒ่ากว่าเขาอีก
ปีหน้าประกวดมิสแกรนด์โคราชนะ
ลูกสาวแกนี่พ่อ น่ารักจริงๆนะพ่อ
รุ่นมึงพ่ออยู่กำแพงวัด
กำแพง
กำแพงเพชร
กำแพงวัด
เอาจ้ะแม่
อันนี้ ขนมใคร
จากนี้ต่อไปราเมศเนี่ยก็จะหายคลางแคลงใจ
เออ
จะไม่ถามความนี้อีกแต่แม่ ถ้าอย่างนั้น
ฝากนะจ๊ะ
แม่อยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวราเมศเนี่ยจะออกหางานทำ
ไม่ต้องห่วงแม่นะลูกนะรีบไปก็รีบกลับมาเดี๋ยวแม่จะรอนะลูกนะ
แม่ไม่ต้องห่วงจ้ะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะแม่เด้อ
ราเมศสัญญาว่าราเมศเนี่ยจะไม่ทำผิดกฎหมายไปเด็ดขาด จะทำงานที่มันบริสุทธิ์หาอาชีพที่สุจริตจ้ะแม่ถ้างั้นราเมศไปก่อนนะจ๊ะ
เอาไป
ดูแลตัวเองด้วยนะแม่อยู่บ้านเดี๋ยวกลับ
ลาผู้เป็นแม่ ออกจากบ้าน